หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ ด้วยคุณสมบัติพิเศษเนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิว แก้ปัญหาตรงจุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อครีมนุ่มเบาสบาย ซึมไวไม่เหนอะหนะ สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เพี้ยนไปแล้วค่ะ พร้อมค่ะ เจ้าเจ้า บอกว่าหนูเป็นคนแรกที่รู้เรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันผ่านมาทางแฟนเพจแล้วก็ผ่านมาทาง ไอ จี ผู้ใหญ่ก็ยังไม่รู้เรื่องจนเอาเรื่องทุกอย่างแล้วก็เอาข้อความที่ แฟนๆเม้นต์มาไปให้ผู้ใหญ่อ่านก็จริงๆแล้วมันเป็นความละเอียดอ่อนทางจิตใจแล้วเป็นเรื่องของวัฒนธรรมไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ว่าเราต้องเอาคนหมู่มากเป็นหลักค่ะจริงๆแล้วตัดออกเนื้อหาส่วนสำคัญหายไปไหมไม่ใช่เลยค่ะแล้วก็ อย่างที่ทางสหมงคลฟิล์มแล้วก็ Workpoint Picture ได้ได้ได้ทำหนังสือแจ้งค่ะว่าการรู้เท่าไม่ถึงการของพวกเราทำให้รู้สึกว่าเรื่องมันถ้าเรายอมรับแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตามสถานการณ์ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแล้วก็ ขอบคุณพี่น้องชาวภาคเหนือมากเห็นใจแล้วก็ให้อภัยเราที่ที่สุดแล้วไม่ได้คิดหวังสิ่งใดไม่เคยลบหลู่แล้วก็ แค่บางสิ่งบางอย่างเราคิดไม่มากเท่านั้นเอง
แสดงว่าไม่ได้มีผลกระทบ
ชี้แจงชี้แจงตลอดเพราะรู้เรื่องคนแรกค่ะจริงๆแล้วต้องรอผู้ใหญ่นะอันนี้ไม่รอเลยพอรู้เรื่องปุ๊บขอโทษขอโพยเลยค่ะรับผิดรับผิดรับผิด
รู้สึกตกใจไหมครับเห็นแบบแฟนคลับ
ตกใจหนูเนี่ยเป็นคนอีสานคนหนึ่งที่รักวัฒนธรรมไทยแล้วก็เรียนนาฏศิลป์มาจะรู้เลยความเป็นเล็กเป็นน้อยของของการนับถือของคนของคนไทยค่ะจะเยอะมากแต่ว่าขอโทษจริงๆด้วยเรื่องนี้คิดคิดไม่ถึงแล้วก็คิดน้อยไปนิดหน่อยก็ทำตามก็ ในกรุงเทพและปริมณฑลก็ไม่เห็นมีในฉากนี้แล้วแต่ว่าต่างจังหวัดต้องขอโทษด้วยที่ยังมีอยู่ว่าเราตัดไม่ทันเพราะเรื่องมันมันมันใกล้วันฉายมากๆเลยอะค่ะก็ก็แจ้งไปแล้วว่าพยายามตัดให้ให้ครบ ค่ะ
มันไม่มีผลกระทบอะไร พอหลังจากที่ชี้แจงไปแล้ว
เออ มีผลกับยอดขายหนังไหม
ไม่มีเลยค่ะอันที่มีผลคือคือการเมืองมากกว่าแต่ว่าแต่ว่าไอ้ฉากนี้ไม่มีผลเลยเพราะว่าหนูเชื่อว่าคนไทยให้อภัยถ้ามีเหตุผลและชี้แจงข้อมูลเป็นไปและเป็นมามันจะเขาจะให้อภัยเลยค่ะใช่ใช่ใช่
แต่หลายคนบอกว่าถ้าเกิดตัดท่อนนี้ไปแบบเนื้อหามันแบบจะไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมครับ
ไม่มีเลยเพราะว่าเพราะว่าตรงเนี้ยช็อตนี้คือ
อืม
คริสเนี่ยเขาเขาเขาเสียชีวิตด้วยชุดชุดเดียวไอเราก็รักเพื่อนอยากให้เพื่อนใส่ชุดอื่นบ้าง
อืม ก็เลยเผา
ลอยชุดขึ้นไปบ้างลอยอะไรสุดท้ายคือ ความเป็นเพื่อนผู้หญิงอ่ะฉันต้องลอยนี่ให้แกแกจะได้แบบมีใส่มีเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็เลยลอยชุดชั้นในปรากฏว่านี่แหละค่ะจริงๆแล้วเรากล่าวมาตั้งแต่ต้นว่าเราลอยอะไรไปแต่มันมาปิดท้ายด้วยลอยชุดชั้นในมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าจริงหนูเข้าใจนะมันเป็นเรื่องอะไรออกหนูเข้าใจว่าของพูดง่ายๆเราเรียกของต่ำนะพี่นะเราเรียกชุดชั้นในเป็นของต่ำก็ลอยขึ้นเหนือหัวไม่ใช่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องของการบูชาด้วย
อืม เออ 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 อืม
เราขอโทษขอโพยค่ะจะไม่ทำอีกแล้ว
เออ แต่หนังก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมเนาะ
หนังก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมค่ะจะบอกว่ามีผลไหมไม่มีผลเลยเพราะว่าหนูชี้แจงก่อนหนังเข้าฉายค่ะก็เลยทุกอย่างก็ปลอดภัยก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืม ครับ
ถามว่ายังไงบ้าง บ้างค่ะเห็นว่าช่วงนี้โดนแบบ
ค่ะ
สื่อต่างๆรุมจีบ มีงงมีงานตลอดเลยจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวกันแล้ว
คุณบูบูใช่ไหมคะดีใจแทนเขาค่ะตอนนี้เขาก็ซ้อมตอบคำถามนักข่าวนะ
อ๋อมีซ้อมด้วย
ซ้อมซ้อมซ้อมนี่นี่นี่เป็นคนถือไมค์ให้เขานะคะก็ จะถามไหมคะว่ามามาคุณตุ๊กกี้ดันจริงไหมซ้อมซ้อมซ้อมแล้วแต่เขาก็ติดห้วนนะ
อา
เออเขาไม่มีครับครับครับเลยก็ติดห้วน
อ๋อ
เขาก็เลยว่าบู้ทำไมไม่มีหางเสียงอ๋อก็กี้ไม่ใช่นักข่าวอ่ะกี้สมมุติไงบู้พูดยังไงกี้บู้ก็จะพูดอย่างนี้ก็เลย
เออ
ซ้อมซ้อมก็ดีใจแทนเขาค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีให้ความสำคัญกับผู้ชายคนนี้เป็นคนมีความสามารถนะแต่ว่าโอกาสจะยืนอ่ะมันยังไม่มาถึงมาไม่ถึงเท่านั้นเอง
อืม
โอ้มันไม่ได้เยอะแยะเลยค่ะคุณบูบูน่ะคิวเขาคืออาหารสามมื้อให้ครบเท่านั้นแหละจบค่ะ
เขาตื่นเต้นไหมครับ ที่แบบ โอ้โฮ แบบว่างานเข้ามาเต็มเลยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นหรอกค่ะเขาสัมผัสตัวตุ๊กกี้มาเขารู้ว่าคนเริ่มต้นจากการที่จะมีงานมันต้องมีงานเดือนละวันก่อนแล้วก็เป็นอาทิตย์ละสองวันแล้วก็เป็นทุกวันเขาจะเริ่มปฏิบัติตัวให้เข้ากับสังคมแล้วก็งานได้เพราะว่าตุ๊กกี้ปฏิบัติมาก่อนก็จะบอกเขาก่อนนะคะ
ถ้าดังทั้งคู่งานแน่นทั้งคู่แล้ว
เมื่อกี้ได้ข่าวว่า ซื้อแหวนเพชรให้ด้วยใช่ไหมครับ
อุ้ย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 เอาคำถามนี้ก่อนนะคะ
ถ้าดังทั้งคู่งานแน่นทั้งคู่จะมีเวลาให้กัน
เราจะรวยเหรอคะ
แล้วจะมีเวลา
<laughs> ตอนนี้หนูได้รอเรือมาแล้วหนูตามหาวอแหวนและยอยักษ์ถ้าคุณบู้ดังเกิดขึ้นนะโอ้ยเรารวยคู่เลยค่ะแต่ก็สาธุค่ะอนาคตค่ะแล้วแต่เทวดาจะลิขิตมาว่าหน้าตาอย่างเขาจะดังได้หรือเปล่าเพราะหน้าตาอย่างตุ๊กกี้ยัง
จะมีผลเรื่องเวลาไหม แล้วเรื่องเวลาที่แบบเอ้ยเขาเคยแบบว่ามีให้เราตลอด
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีผลหรอกค่ะหนูเชื่อว่าสิ่งที่ปฏิบัติกันมาจนเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเรื่อง คุ้นเคยแล้วก็ทำมาประจำจนชินแล้วหนูว่าไม่น่าไม่น่าพลาด
อืม
จะมีปัญหาไหมครับเวลาไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปคู่กัน
ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าน้องๆแดนเซอร์ดูแลตรงนี้แทนพี่บูบูก็เลยให้บูบูดูแลบ้านแล้วก็ดูแลชาชาน้องหมาที่บ้านนะ
อืม
เอาเรื่องแหวนแหวนเรื่องแหวน
แหวนเพชร
แหวนเพชรแหวนเพชร
บ้างแหวนแหวน
หนูเป็นคนที่หนูอยู่ใกล้พี่ส้มมากหนูก็จะรู้ความสวยความงามของผู้หญิงพี่พี่ส้มก็จะทักหนูว่าทำไมตุ๊กกี้ไม่ ไม่มีเพชรไม่มีพลอยใส่เก็บเงินไว้ทำไมเดี๋ยวน้ำท่วมมาตายทั้งโลกมึงไม่ได้ใส่นะ ก็พี่ส้มพี่ส้มก็พาแบบพี่ส้มใส่มาให้ดูก่อนค่ะ ก็แอบมองพี่ส้มแอบมองคนข้างๆที่มีพี่ส้มหนูใส่ยังไงสวย ก็ใส่หัวใหญ่อันนึงใส่ใส่หัวรอบอันนึงก็ไปดูและไม่ได้ตั้งใจหนูไม่ได้ตั้งใจหนูไม่เคยวางแผนเรื่องความงามเลยก็ไปเดินไปเดินห้างกันไปเดินห้างใหญ่ใจกลางเมืองนานๆก็ไปรอบเพจหนังอะค่ะก็ไปเดินอุ้ยบู้สวยจัง
อืม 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 ครับ
บู้อาจจะบู้ไม่เลือกนะกี้เลือกก็เลือกมาสองวงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะโพสต์ลงเพราะว่าวันพรุ่งนี้ครบสิบปีของเราค่ะเดี๋ยวหนูจะโพสต์ลงว่าหนูภูมิใจกับกับชีวิตตัวเองมาก
อืม อ๋อ
คือซื้อให้คนคนละวงเหรอคะ
ไม่ไม่หนูซื้อคนเดียวสอง <laughs> หนูเอาคนเดียวเลย
เขาซื้อให้แต่พี่ตุ๊กกี้เลือก
ก็คุณบู้ไม่จ่ายเงินแต่หนูเลือกจริงๆแล้วเขาให้หนูเลือกอันวงเดียวนะหนูหนูโลภค่ะ
อ๋อ อืม
เป็นเป็นของตัวเองทั้งสองวงเลย
อืม เป็นของตัวเองทั้งสองวงเดี๋ยวหนูจะใส่ให้ดูหนูไม่ได้อวดรวยอวดร่ำนะแต่ว่าหนูอยากให้ทุกคนดีใจกับหนูจัง
อืม
กี่กะรัตอะไรยังไงบอกได้ไหมคะ
หนูดูไม่รู้เรื่องเลยค่ะจริงแค่แค่มองปุ๊บอุ้ยใช่เลยก็แพงไหมเหรอคะ
เม็ดใหญ่ไหมครับ
เดี๋ยวหนูจะโพสต์ลงใส่นิ้วให้โพสต์ลงนะพี่วัดเองนะว่าใหญ่ไหมเดี๋ยวหนูไม่รู้เรื่องจริงๆถ้าทองหนูรู้ว่าเออตอนนี้ทองขึ้นทองลงนะกี่บาทกี่ครึ่งสลึงห้าสิบตังค์หนูรู้หมดนะแต่เพชร
เออ
สองวงกี่หลักหนูหนูไปโอ้ยโอ้ยไม่เราไม่ได้อย่างนั้นค่ะเราขนาดขนาดนั้นเอาพองามเอาพองามเอาพองาม
ล้านไหม เออ เอาพองามใส่ประดับอะไรเนาะ
เรียกว่าเป็นของขวัญในเงื่อนสิบปีที่คบกัน
ของขวัญสิบปีของชีวิตคู่ตุ๊กกี้อะค่ะก็ก็แต่ว่าหนูถามเขาว่าบู้อยากได้อะไร
อืม
อืม
แพนๆมาแล้วอยากได้กีตาร์ค่ะ
จะซื้อให้เขาไหมครับพี่ตุ๊ก
อ๋อ
ซื้อค่ะซื้อซื้อว่าเราขนาดนั้นก็ แลกกันแล้วกันอ่า
อืม
กีตาร์ไฟฟ้าหรือกีตาร์
กีตาร์ไฟฟ้าเดี๋ยวหนูจะให้เขาโพสต์บ้าง
เอาอย่าง
แต่พรุ่งนี้พี่ตุ๊กกี้ใส่แหวนเลยเนาะ
พรุ่งนี้ใส่แหวนหนูจะถ่ายให้ดูหนูสัญญานะ
อืม
แต่แต่ว่าจะบอกพี่สื่อมวลชนว่าหนูไม่ได้อวดร่ำอวดรวยแต่หนูภูมิใจในความรักของหนูเออ
เออ มันเป็นความประทับใจ
เรียกว่าของขวัญชิ้นนี้เป็นชิ้นที่มีราคาแพงที่สุดเลยใช่ไหม
ได้ เป็นของขวัญที่มีราคาแพงสำหรับหนูนะคะเพราะเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่ว่าเป็นของขวัญที่สำคัญมากอาจจะเป็นแหวนมั่นหนูก็ได้นะ
เออ
เอ อ พรุ่งนี้เราดูฝากด้วยแต่ฝากฝากหนังตุ๊กกี้ได้ไหมคะตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ไปดูกันให้กำลังใจหนูด้วยนะเพราะว่าการเมืองเราเป็นสิ่งที่เฮ้ย มันยืนดูเหมือนสนิทกันน่ะเป็นเรื่องการเมืองกระทบไหมจะกระทบไม่กระทบไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้โอ้ มายโกสต์คุณผีช่วยด้วยหนูฝากทุกคนด้วยว่าทุกคนจะติดตามหรือไม่อยู่ที่พี่นักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
พี่ตุ๊กกี้ครับขอถามหน่อยว่าสิบปีนี้จะไปการไปฉลองสวีทวิวกันที่ไหนไหม
หนูพูดเลยหนูหนูเป็นคนชัดเจนตั้งแต่ต้นนะหนูอยู่ด้วยกันนะพี่นะความสุขของหนูกินข้าวด้วยกันก็มีความสุขแล้วค่ะ
อืม
สิ่งแวดล้อมแล้วก็สถานที่หรูหราหรูหราหราเราไม่ให้ความสำคัญแค่มองหน้ากันแล้วก็บอกรักทุกวันมันก็โอเคแล้ว
พี่ถามถามถึงบ้านที่บอกว่าสร้างเสร็จแล้วจะทำ
เก้าธันวาคมนี้ค่ะหนูย้ำอีกรอบหนึ่งเก้าธันวาคมนี้มีรถทัวร์บริการไปรับไปส่งอุดรธานีนะคะเป็นแล้วก็เป็นขึ้นบ้านใหม่บวกกับบายศรีสู่ขวัญคุณพ่อค่ะก็ติดตามด้วยแล้วก็มีการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปค่ะแล้วก็หมอลำซิ่ง
หมดหมดหมด
เรียกว่าเป็นการทำบุญใหญ่เลย
หมดไปกี่หลักครับ
หมดไปหมดไปครึ่งหนึ่งของหลังของหนูนะเพราะว่าบ้านนอกนะคะราคามันไม่เท่าในเมืองหรอกค่ะก็แต่ว่าความสุขครั้งนี้หนูดีใจที่มีบ้านหลังใหญ่ให้พ่อกับแม่ได้อยู่ค่ะแล้วก็ของขวัญวันพ่อก็
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว